ประชาสัมพันธ์ เด็กชายโชติพัฒน์ นนท์วิสิทธิ์ ม.1/6 พบบัตรเครดิตที่ลานจอดรถ หากใครทำบัตรเครดิตหล่นหายบริเวณดังกล่าว ให้มาติดต่อขอรับได้ที่ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประชาสัมพันธ์ เด็กชายโชติพัฒน์ นนท์วิสิทธิ์ ม.1/6 พบบัตรเครดิตที่ลานจอดรถ หากใครทำบัตรเครดิตหล่นหายบริเวณดังกล่าว ให้มาติดต่อขอรับได้ที่ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ขอบคุณค่ะ ประชาสัมพันธ์ เด็กชายโชติพัฒน์ นนท์วิสิทธิ์ ม.1/6 พบหมวกลูกเสือ บริเวณหลังสวัสดิการ หากใครทำหมวกลูกเสือหล่นหายบริเวณหลังสวัสดิการ ให้มาติดต่อขอรับได้ที่ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประชาสัมพันธ์ เด็กชายโชติพัฒน์ นนท์วิสิทธิ์ ม.1/6 พบหมวกลูกเสือ บริเวณหลังสวัสดิการ หากใครทำหมวกลูกเสือหล่นหายบริเวณหลังสวัสดิการ ให้มาติดต่อขอรับได้ที่ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ขอบคุณค่ะ ประชาสัมพันธ์ ถึงนักเรียนม.ต้น และผู้กำกับทุกคน ในวันพรุ่งนี้ให้ใส่ชุดตามกิจกรรมของตนเอง ประชาสัมพันธ์ ถึงนักเรียนม.ต้น และผู้กำกับทุกคน ในวันพรุ่งนี้ให้ใส่ชุดตามกิจกรรมของตนเอง ขอบคุณค่ะ